สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews รายการข่าวสารความจริงที่นับวันยิ่งรับรู้ยิ่งเจ็บปวด แต่เราก็ต้องรู้ให้เหมือนกับที่ชาวโลกได้ทราบข้อเท็จจริงครับ ส่วนรายละเอียดในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน B3 B5 B6 โปรไบโอติกแลคโตบาซิลลัสพาราคาเซอิ
อัลยาซีราได้มีการรายงานเมื่อวานนี้ครับว่าเอลได้มีการตัดหนทางแห่งสันติภาพด้วยการดับชีพบุคคลสำคัญของฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสนั่นคืออิสมาอิล ฮานิเยซึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองของกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสผู้ประท้วงชาวปาเลสหลายร้อยคนได้เดินขบวนผ่านเมืองรามัลลาในเขตเวสต์แบงค์ที่ถูกยึดครองเพื่อประท้วงการลอบดับชีพที่เกิดขึ้นพวกเขาได้ถือธงของผู้ปกครองดินแดนปาเลสสีเขียวหลายสิบผืนและตะโกนสนับสนุนด้วยความพร้อมเพรียงเขาไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในที่ลับหรือที่ห่างไกลจากความสนใจและการลอบดับชีพเขาครั้งนี้ไม่ใช่ความสำเร็จทางการทหารหรือความสำเร็จด้านการข่าวกรองของฝั่งเอลแต่เป็นความขี้ขลาดที่ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะเท่านั้นโดยที่ผ่านมาสมาชิกของครอบครัวฮานีเยก็ถูกดับชีพมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมครอบครัวของเขาได้ถูกดับชีพไปแล้วมากกว่า 60 คนโดยรวมไปถึงเยาวชนสตรีและผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยอัลยาซีราได้มีการรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่านักข่าวของอัลยาซีราถึง2รายได้ถูกดับชีพโดยตั้งใจจากการโจมตีของเอลในกาซาอีกครั้งหลังจากที่ผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักณพื้นที่กาซาได้ถูกดับชีพไปอย่างมากมายหลายชีวิตนั้นครั้งนี้อิสมาอิลอัลกูลนักข่าวชาวอาหรับของสำนักข่าวอัลยาซีราและรามีอัลริฟีช่างภาพของเขาได้ถูกดับชีพในการโจมตีที่เกิดขึ้นครั้งนี้ที่กาซาการรุกรานของเอลในกาซาถือเป็นความขัดแย้งที่ไร้มนุษยธรรมที่สุดสำหรับผู้ที่ประกอบวิชาชีพผู้สื่อข่าวและคนทำงานด้านสื่อที่ทั่วโลกก็เห็นอยู่อย่างคาตาอิสมาอิลกำลังถ่ายทอดความทุกข์ทรมานของชาวปาเลสที่ถูกโจมตีและถูกขับไล่และความทุกข์ทรมานของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงการดับชีพหมู่ที่ก่อขึ้นโดยกองทหารของเอลแต่ฝ่ายของเอลไม่ต้องการให้ภาพและความจริงดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยไม่ต้องการให้ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปรวมทั้งไม่ต้องการเผยแพร่ภาพและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกต่อไปไม่ว่าจะโดยการโจมตีของพวกเขาโดยตรงหรือครอบครัวของพวกเขาหรือสถานที่รายงานข่าวความรู้สึกนี้ไม่มีคำพูดใดที่สามารถอธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกาซานี้ได้เลยเอลได้เล็งเป้าหมายไปที่พลเรือนในกาซาไม่ว่าจะเป็นนักข่าวจะเป็นแพทย์วิศวกรพวกเขาเหล่านั้นคือเป้าหมายของการโจมตีครั้งนี้เนื่องจากหากมีผู้ส่งสารเรื่องราวข้อเท็จจริงจากกาซาถูกเปิดเผยไปทั่วโลกแล้วนั่นคือ สิ่งที่เอลไม่ต้องการให้โลกได้มองเห็น และสำหรับข่าวสุดท้ายที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง อัลยาซีราได้มีการรายงานความจริงอีกครั้งว่า ชาวปาเลสได้กู้ร่างไร้วิญญาณของเพื่อนและญาติ ขณะที่กองกำลังของเอลได้ถอนทัพออกจากคานยูนิสทางตะวันออก ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เมืองกาซาได้แจ้งว่ามีผู้ถูกดับชีพถึง 255 ราย ได้รับบาดเจ็บ 300 ราย และยังมีผู้สูญหายอีก 31 ราย หลังจากการรุกรานภาคพื้นดินในเมืองทางตอนใต้ ซึ่งกองกำลังของเอลขัดขวางความพยายามในการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนนั้น โดยขณะที่มีประชาชนอีกจำนวนมากตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะย้อนกลับไปสู่บ้านเรือนของตัวเองในคานยูนิส แม้ว่าบ้านของพวกเขาจะไม่อยู่ในสภาพเดิมอีกแล้ว แต่ที่ต้องทำใจกับความเจ็บปวดยิ่งกว่า คือการที่พวกเขาต้องกลับไปกู้ร่างอันไร้วิญญาณของคนในครอบครัว ญาติและเพื่อนของพวกเขา เพื่อทำการไว้อาลัย และปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้กลับมาใช้งานได้เพียงซุกหัวนอน เพื่อรองรับการรุกรานที่ไม่มีท่าทีจะสิ้นสุดครั้งนี้ ความรู้สึกของพวกเขานั้นยากที่จะหาคำพูดใด ๆ มาอธิบายได้เลยณเวลานี้ ติดตามข้อมูลข่าวสารความจริงแบบนี้ได้ที่ WayTnews กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อแชร์ต่อในแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ เพราะเราเชื่อมั่นเสมอว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTnews
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน